เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับก็อยู่กับกิจแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มารีวิวตัวใหม่นะครับ Rouie ครับผม ซึ่งมันเป็น main support ที่แบบป่วนมากๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่สามารถเอาไปป่าได้ เอาไปเป็น mage ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีแค่ท่าเดียวเท่านั้นที่เป็น damage ก็คือท่าแรกนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาดูด้วยกันว่าตัว Rouie เนี่ยมันจะป่วนขนาดไหนใน teamfight นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูด้วยกันเป็นยังไง let's go
Welcome to Arena of Valor.
อ่ามาแล้วนะครับ นี่ตัวน่ารักมาก
Minions will be deployed in five seconds.
<laughs> นี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าว่าเราเนี่ยมันจะมีเส้นเชื่อมโยงอยู่กับฮีโร่อีกตัวหนึ่งนะครับ
Engage.
ซึ่งไอเส้นเชื่อมโยงเนี่ยก็คือจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับตัวละครนั้นที่แบบว่าเชื่อมกับเราอยู่นะครับผม
When the sun goes down,
แต่ไม่ได้ตีเร็วขึ้นนะ
I sometimes step into different dimensions.
แค่วิ่งเร็วขึ้น เฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผม คือผมว่าถ้าคู่กับคาเฟนี่นี่คาเฟนี่แม่งวิ่งยิงมันมากนะครับ ส่วนท่าหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับท่าหนึ่งกดได้สอง
My name was bestowed upon me
ที ครั้งแรกจะเป็นการ
as ancient law.
วาง skill แบบเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมๆ เป็นการใบ้ประมาณ ศูนย์จุดห้า วินะครับ แล้วก็ slow นิดนึง ส่วนครั้งที่สองจะเป็นการปล่อยคลื่นออกไปนะครับ ซึ่งคลื่นเนี่ยจะเป็น mini stun นิดนึงด้วยนะครับ
Hang on, I'm on my way.
ส่วนท่าสองจะเป็นการเปิดประตูวาร์ป
A woman told me to stay away from strange.
กลับบ้าน นี่นี่ท่าหนึ่งเอ้ยไม่โดน ท่าสองปล่อยคลื่นโอ้ยมันวิ่งเร็วว่ะ เอาดิ เอาดิ Rouie ตัวนี้ เฮ้ย Rouie ตัวนี้มันเปิดประตูวาร์ปว่ะ มันวาร์ปกลับบ้านเฉยเลย <laughs> เมื่อกี้วีล่าก็เปิดเข้าประตูวาร์ปของเรากลับบ้านนะครับ ซึ่งประตูวาร์ปเนี่ยมันจะเป็นกลมๆบนพื้นนะครับผม แล้วก็มีประมาณประมาณสี่วิในการเขาเรียกว่าชาร์จกลับบ้านนะครับ นี่นี่เทลเทลเข้าไปเทลเข้าไป สวยครับ <laughs> นี่เทลกลับบ้าน <laughs> แต่ฝั่งตรงข้ามวาร์ปกลับบ้านโดยใช้วงเราไม่ได้นะ ต้องใช้วงเขานะครับ โอ้วีล่าหนีวงเราอ่ะ โอ้ตายหมดเลยอ่ะ โอ้
Ally has been defeated.
เอาดิ stun นี่แน่ นี่คือท่าเดียวที่เป็น damage นะครับของ Rouie มา เดี๋ยวเรา
My name was bestowed
เทวนาจะกลับบ้านไม่น่าเลือดน้อยเองอ่ะเลือดเหลือครึ่งเดียวเองนะครับเทวนาอ่ะ แต่อย่าพึ่งเลยครับให้เขาเลเวลก่อนดีกว่า กลับบ้านบ่อยไปก็ไม่ดีนะครับ ส่วน ulti เนี่ยจะเป็นการวางวงใหญ่ๆบนพื้นนะครับ แล้วก็สามารถเรียกเพื่อนจากที่ไหนก็ได้บน map มาหาวงกลับบ้านดีกว่า นี่กลับบ้านปุ๊บเลือดเต็มทันทีนะครับไม่ต้องรอไม่ต้องรอฮิวเลยเลยนะ ก็เดี๋ยวลองดูด้วยกันว่า ulti จะเป็นยังไงนะครับผม
A woman told me to stay.
ผมไปเล่นด้านล่างได้นะเนี่ย เอาดิ เอาดิ ยังยังไม่เวลสี่เพื่อนๆ มันเวลสี่แล้ว มันเวลสี่แล้ว มันเปิด ulti เรียกเพื่อนมา เทวนัทมา ยีน่ามา โอ้โห มากันเพียบ มีเฟอร์เรนมาด้วยเหรอเนี่ย นี่เนี่ย เอาว่ะ ผมเปิด ulti ช่วยก่อนครับ เทลอย่าเพิ่งตายเพื่อน อุ้ย เทล อุ้ย เทลไม่ตายครับ อ่ะ ผมเลเวลสี่แล้วนะครับผม เดี๋ยวดู ulti นะ ulti จะเป็นการวางบนพื้นแบบนั้นนะครับ แล้วเพื่อนเนี่ยสามารถกดปุ่ม warp มาที่วงนั้นได้เลยนะครับ นี่ลิกเตอร์มา สวยครับผม เอาดิ <laughs> เข้ามันนี่เนี่ยสวยมากครับ สวย เอาดิ นี่ ซึ่งเวลา ulti เนี่ยดูเหมือนว่าเสียงเอฟเฟกต์มันจะเบามากนะครับ เวลาผม ulti อ่ะมันจะเป็นเสียงแบบอื้อๆนะครับผม นี่ก็ก็ว่ากลับบ้านก่อนดีกว่า เราไม่มีประตูมิติ เอาจริงๆตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะโดนแบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นใน rank อ่ะ มันจะเลือกตัวซ้ำไม่ได้ใช่ป่ะล่ะ พอเลือกตัวซ้ำไม่ได้เนี่ย เราจะได้เปรียบเรื่อง teamfight มากๆนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เกมธรรมดา ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็มี Rouie เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยการบวกมันจะมั่วมากนะครับ มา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  เราจะมี ulti stun ไปก่อน
I won't be afraid anymore.
เดี๋ยวเราต้องหาจังหวะดีๆในการเปิด ulti นะครับ
An ally has
เปิดเลย มา เอเลนดอร์ เทล warp มาให้หมด เทล warp มาแล้ว <laughs> เฮ้ยเฟอร์เรนมันก็มาเฉยเลยว่ะ เอาว่ะ เอเลนดอร์เราก็มา เอ้า อ๋อ คือเมื่อกี้นี่ผมไปเหยียบวงตัวเองเพื่อนๆ คือ เอาง่ายคือเมื่อกี้เล่นพลาดครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าผมไปเหยียบวงประตูมิติกลับบ้านตัวเอง <laughs>
Won't be afraid anymore.
โอเค มาครับ เฮ้ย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  ลิกเตอร์งัดว่ะ เอาว่ะ สู้ได้ไหมเนี่ยเพื่อน ผมเปิดประตูมิติแล้ว ยังไง ลิกเตอร์กลับบ้านไปก่อนเพื่อน โอ้ ไม่ใช่ลิก เอ้ย เมื่อกี้ลิกเตอร์กลับบ้านทันใช่ปะแล้วลิกเตอร์กด ulti ลิกเตอร์มาเฉย <laughs> เอาเรื่องไงจังหวะนี้ต้องสู้แล้วครับ เออ ลิกเตอร์มา สวยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกกระตุก เอ้ยกระตุก เอาโอเค เอาว่ะ stun ต่อครับ มา จังหวะนี้ ลิกเตอร์ยังได้อยู่ไหมนะ ลิกเตอร์กลับบ้านได้นะ ผมเปิดประตู warp ให้ เขาไม่กลับว่ะ โอ้โห ลิกเตอร์เข้าสุดครับ ผมผมเปิดประตู warp รอลิกเตอร์แล้วนั่นน่ะ ลิกเตอร์เข้าว่ะ ลิกเตอร์ไม่กลับนะครับ คือเมื่อกี้ถ้าใครดู fight ทันนะครับ ผมเปิดประตูมิติให้ลิกเตอร์หนีจากความตายเว้ย แล้วพอเขา warp กลับบ้านปุ๊บ เขาก็กดมาที่ ulti เรา <laughs> ตัวใหม่อย่างโกงลิกเตอร์บอก นี่ก็ มาดูแล้วกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับเอเลนดอร์อยู่บนนะ ulti อีกประมาณสี่วินะครับ เฮ้ยเอาตรง ulti เร็วมากเลยนะครับ มาผมเปิดประตูให้วีล่านายต้องรอด โอ้โหไม่รอดครับ เปิด ulti เลยเรียกเพื่อนมา เอาดิก็มาดิครับ เอาว่ะยีน่ามันโผล่มาเฉยเลยเอาว่ะเทวนาก็โผล่มาลิกเตอร์ก็โผล่มา <laughs> เนี่ยแต่แต่เวลาเราเปิด ulti เราจะได้ยินเสียงแบบเป็นอื้อๆนะครับผม เฮ้ยชนะ fight เฉย แต่เมื่อกี้นี่เทวนัทบอกว่าอะไรเนี่ยโผล่ดงตีน <laughs> คือเมื่อกี้เทวนัทว้ามาตรง ulti เราแล้วก็แบบโดนยีน่าสับตายเลยครับ คือคนที่เล่นตัวนี้เนี่ยก็ต้อง เขาเรียกว่าหาจังหวะวาง ulti ดีๆนะครับถ้าวางไม่ดีเนี่ยเพื่อนตายได้หมดเลยนะ เอาแล้วครับมาลุยต่อผมเรียก ulti มาแล้วเอาดิยีน่าก็อยู่ว่ะ สู้ไหมครับเอาแล้ววะลิกเตอร์ลิกเตอร์เฮเลนดอร์โผล่มาเต็มหมด <laughs> โอเคเรามาโซนมังกรได้นะครับ แต่เอาจริงตัวนี้เนี่ยมันก็มีหนทางแก้หลายหลายหลายตัวมากเลยนะเพราะว่า พอสมมติเราเปิด ulti เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบวกก่อนครับ เอาดิสวยครับผมเราได้ kill เอาละเราเปิดประตู warp ตัวนี้วีล่านายต้องรอดเอาวีล่ายังยงอยู่ยังไม่กลับบ้านครับเอาสู้ต่อผลักไปยังไงโอ้โห ได้ชนะเฉย เออพูดไม่จบครับคือตัวแก้มันก็มีนะครับผมอย่างเช่นเอาอลิมาแก้ก็ได้เพราะว่าอลิ ulti กลางรอเลยก็ได้นะครับเพราะว่าฝั่งเราโผล่ ulti มาเนี่ยก็โดน slow เลย อ่ะผมเปิดตรงนี้เลยครับ กลับบ้านก่อน ผมกลับบ้านเลือดเต็มกลับไป ฮึบนี่โอ้โห นี่คือ step เพื่อนๆโอเคใครจะกลับบ้านหรือเปล่า นี่เทวนากลับบ้านครับ อย่างสวยอะจริงๆ เอาว่ะมาครับ เดี๋ยวเราก็หาจังหวะเล่นกับลิกเตอร์ได้นะผมว่าจังหวะนี้ลิกเตอร์อยู่ล่าง เอเลนดอร์ชนะครับผมสวยมาก กำลังงงเลยครับวีล่าบอก <laughs> เอาตรงๆนะผมว่าถ้าใครไม่รู้ skill เนี่ยเล่นกับตัวนี้ยากเลยนะผมจะเปิด ulti ดักมันนะมาเลยครับเพื่อนลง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  ลงให้หมด อีกนิดมันตายแน่นอน โอเคไปครับลุย เฮ้ย เฟอร์เรนโผล่มาเฉยเอาวะจังหวะนี้เฟอร์เรน ผมต้องหนีก่อนครับ เอเลนดอร์นายอยากจะกลับบ้านหรือเปล่าผมเปิดประตูมิติให้นะ กลับได้นะครับ วีล่ากลับแต่เอเลนดอร์ไม่กลับนะครับผม ผมจะมาเนียนในหญ้าตรงนี้นะครับ
My name is
เอ้ยโอ้โห ยีน่าเอ้ยจะตายไหมน่ะลิกเตอร์ อย่าตายลิกเตอร์ เฮ้ยเววีล่า warp กลับบ้านมาวีล่า warp กลับบ้าน นี่สวยครับอย่างน้อยวีล่าก็ไม่ตายเพื่อนๆ
I sometimes step into different dimensions.
เออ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 ผมกลับบ้านก่อนครับผมกลับบ้านก่อน โอเคสวยครับอย่างน้อยเราก็ยังไม่ตาย ข้อดีของท่าสองเนี่ย ลูกเล่นหลากหลายมากนะครับ คือถ้าสมมติว่ากลางดีๆนี่ พลิกเกมได้เลย เอเลนดอร์อยู่ล่างคนเดียวครับเราต้องไปช่วยก่อนเพื่อนๆผมกาง ulti ดักหลังมันได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย มาเลยเพื่อนลิกเตอร์เทล วีล่ามาให้หมดครับ มาให้หมดมาให้หมดเพื่อนๆมาเร็ว มาเต็มไปหมดแล้ว <laughs> ลิกเตอร์มาโอเคครับสวย คือเอาตรงเกมนี้เนี่ย teamfight มันมั่วมากนะครับคือ เพราะว่า มัน warp กันได้ทั้ง map นะครับ เฟอร์เรนอยู่ด้านข้างเนาะเปิดอุ้ยโอ้โหประตู warp โอ้โหแตกว่ะ วีล่ากลับบ้านหรือเปล่า เอาวีล่าไม่กลับเฉย เอาเปิดอีกทีนึงทันไม่ไม่ทันแล้วครับ ผมเปิด ulti ก่อนมีใครจะมาหรือเปล่า ไม่มีใครมาครับตายกันหมดแล้ว <laughs> เอาเดี๋ยวนะเฟอร์เรนอยู่แถวนี้ปะเนี่ยอยู่ครับ โอ้แต่ผมไม่มี damage อะ ไม่สู้ดีกว่าครับ เอาจริงๆตัวนี้เนี่ย combo กับซิป combo กับล็อกซี่ก็ได้นะครับล็อกซี่กับ ulti แล้วก็ warp กลับบ้านพาเขาไปไปที่บ่อเลยก็ได้นะครับผม คือมันเล่นได้หลากหลายมากอะตัวเนี้ยแต่ต้องขึ้นอยู่กับทีมด้วยแหละ เฟอร์เรนอยู่บน แสดงว่าเอเลนดอร์ต้องลงไปรับ เอาวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห วีล่าโดนดักเฉย เอาวะเฟอร์เรนโดน solo queue โดยเอเลนดอร์มันวาง ulti มา เอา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  ดูเหมือนว่าฝั่งเขาจะวาง ulti พลาดนะเพื่อนๆเอาเทวนาถ warp มา เอาเทวนาถตายฟรี <laughs> คือ คือเขาวาง ulti พลาดครับเมื่อกี้ อ่ะมาครับผม เอาจริงท่าแรกเร็วมากนะ cooldown อะ แล้วดูดิเกมนี้คือบวกกันมั่วเละเทะมากเพื่อนๆคือ มันว้าไปว้ากันมา เอาแล้ววะเอเลนดอร์จะตายหรือเปล่าเราฮิวให้เอาเรื่องไงจังหวะนี้เราเปิด ulti ไปแล้วนะมีใครจะมาหรือเปล่า เอาวะเอเลนดอร์เอา เทวนาถมาวีล่ามายังไงจังหวะนี้มั่วไปหมดแล้ว <laughs> โอเค มันตายสี่นะครับ เอาว่ะเหลือแค่เทวนะตัวเดียวครับ น่าจะได้นะ โอเคครับสวย โอ้ย เอาตรงๆเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ ผมว่าบวกกันมั่วที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยเล่น rov มานะครับ คือ มันเปิด ulti แล้วก็แบบ คนทุกคนก็จะ warp มาตรง ulti แล้วก็จะมาบวกกันมั่วไปหมดนะครับผม นี่ฮะก็ assist ไป ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะ ยี่สิบเอ็ด นี่ถือว่าเยอะมากนะครับ เพราะว่าสกอร์รวม ยี่สิบเจ็ด นะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นสนุกมากแล้วก็ skill เร็วด้วยนะ ทำ damage ไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าน้อยนะ เพราะว่าผมก็ใส่ท่าหนึ่งไปเยอะมากนะ แต่ก็ทำ damage แค่ สิบเอ็ด นะครับ อ่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ตัว Rouie ถือว่าเป็นตัวที่ต้องแบบเล่นกับทีมกดห้านี่คือโหดมากแล้วนะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ